ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมนายมัสมาร์กใน Channel Entertain Zone เช่นเดิม ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าช่วงเนี้ยกระแสเกม Resident Evil Village เนี่ยยังคงมาแรงแซงทางโค้งเหมือนเดิม จนตอนนี้มีแฟนเกมบางกลุ่มเนี่ยออกมาเริ่มถามหาเกี่ยวกับรายละเอียดภาคต่อไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่ตัวภาค Village เนี่ยยังปล่อยออกมาไม่ถึงเดือนเลย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าฉากจบของภาคนี้เนี่ยทำผมค้างจริงๆครับ ก็ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมบทความจากเว็บไซต์ Inverse เว็บนิตยสารคุณภาพที่เต็มไปด้วยข่าวสารมากมาย ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ให้เผื่อคุณผู้ชมสนใจเข้าไปอ่านนะครับ และบทความที่ผมเอามาจากเว็บไซต์ Inverse ในครั้งนี้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับ เก้า ทฤษฎีชื่อภาคของ Resident Evil ที่จะมาต่อจากภาค Village นั่นเอง โดยแต่ละชื่อเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่มีการคาดเดาเอาไว้อย่างคร่าวๆ ซึ่งจะมีความสอดคล้องกับชื่อภาคของแต่ละอันนะครับ แน่นอนว่าบทความนี้เป็นเพียงทฤษฎีเพื่อความบันเทิง แต่ผมเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยอยากเอามาแชร์ครับ โดยผมจะหยิบอันที่ผมชอบที่สุดมา ห้า อันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้รายละเอียดของอีก สี่ อันที่เหลือ ก็สามารถกดอ่านได้ใน description เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไปยังบทความต้นทางให้แล้ว แต่เนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงภาษาไทยเดี๋ยวผมจะมาแปลใส่ไว้ใน description ให้ทีหลังนะ ยังไงก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าชื่อของ Resident Evil ในทฤษฎีนี้ยังคงเป็นการเล่นกับเลขโรมันเหมือนกับภาค Village นะครับ ซึ่งภาค เก้า เนี่ยก็ต้องเป็นตัวอักษร I กับ X นั่นเองครับ โดยชื่อแรกที่ผมชอบก็คือ Resident Evil Phoenix ในบทความได้บอกเอาไว้ว่าหลังจากที่เล่น Village จบแล้ว ก็จะรู้ได้ว่าอีธานวินเทอร์ได้กดระเบิดเพื่อทำลายเมกาไมซีสและตัวเองไปพร้อมๆกัน ใครที่เห็นฉากนี้เนี่ยก็คงคิดไปตามๆกันว่าอีธานไม่น่ารอดแน่ๆ แต่อย่างที่เรารู้กันว่าอีธานมีความสามารถในการฟื้นฟู ที่สามารถช่วยให้เขาคืนชีพได้ด้วยความสามารถของโมนั่นเองครับ จะเป็นไปได้ไหมที่อีธานจะสามารถลุกจากเถ้าถ่านของหมู่บ้านและคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะมีสัตว์ในตำนานที่ตรงกับแนวคิดนี้ ก็คือนกฟีนิกซ์ที่สามารถฟื้นคืนชีพให้กับร่างกายตัวเองได้นั่นเองครับ โดยในชื่อฟีนิกซ์ก็มีตัวอักษร ไอ เอ็กซ์ เป็นตัวปิดคำพอดีครับ ถ้าใช้ชื่อนี้จริงเนี่ย Resident Evil จะก้าวเข้าสู่ความเป็นเทพนิยายอีกก้าวหนึ่งเลยนะฮะ และชื่อที่ สอง ที่ผมชอบก็คือ Resident Evil Helix ซึ่งคำว่า Helix เนี่ยแปลว่าเกลียว หรือลักษณะรูปทรงที่เป็นเกลียวครับ โดยในบทความได้บอกว่าในตอนจบของ Village คริสได้เดินทางไปยังศูนย์บัญชาการ บี เอส เอ เอ สาขายุโรป หลังจากรู้ว่าพวกเขาส่งอาวุธชีวภาพเข้ามาในหมู่บ้าน และในบทความยังบอกอีกว่าจุดนี้ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าเรื่องเหล่านี้อาจมีอะไรบางอย่างเกี่ยวโยงถึง T-Virus เพราะอย่างที่เรารู้กันว่า T-Virus จะเปลี่ยนแปลงลักษณะ ดี เอ็น เอ ของ host ที่ติดเชื้อให้กลายเป็นซอมบี้ และรูปร่างหน้าตาของอาวุธชีวภาพในตอนจบของ Village เนี่ยก็คล้ายซอมบี้อยู่นะครับ แถมรูปร่างของ ดี เอ็น เอ ก็มีรูปทรงเป็นเกลียวนั่นเองครับ ทำให้ทฤษฎีนี้เนี่ยตัวเกมจะใช้ชื่อว่า Helix ที่มีความหมายตรงกับรูปทรงของ ดี เอ็น เอ โดยตัว ไอ เอ็กซ์ อยู่ท้ายคำว่า Helix พอดีด้วยครับ เมื่อกี้ชื่อก็เพิ่งจะออกจะเป็นเทพนิยาย คราวนี้ก็ค่อนข้างวิทยาศาสตร์จ๋าเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย ในชื่อที่ สาม ที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือ Resident Evil Elixir ซึ่งความหมายของคำว่า Elixir เนี่ยก็แปลว่ายาแก้สรรพโรคนั่นเอง หรือยาที่เชื่อว่ารักษาได้ทุกโรคครับ โดยผมมองว่าอันนี้มันค่อนข้างตลกเลยฮะ ในบทความได้เขียนไว้ว่า เราอยากรู้จักน้ำยาวิเศษที่อีธานใช้ในการต่อมือกับแขนเสื้อของตัวเองให้ติดกันอีกครั้งให้มากขึ้น โดยตัวยาเนี่ยก็ค่อนข้างมีความลึกลับอยู่พอสมควร และอนาคตของจักรวาล Resident Evil ก็อาจจะมีเชื้ออีกหลายชนิดแพร่ระบาดออกมา บางทีน้ำยาวิเศษที่สามารถรักษาการติดเชื้อได้ทุกแบบเนี่ยอาจจะเป็นจุดโฟกัสของเกมต่อไปก็ได้นั่นเองครับ แถมตัวอักษร I กับ X เนี่ยก็ยังอยู่ตรงกลางคำว่า Elixir พอดีด้วยครับ แม่คราวนี้ก็มาในทีมน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเนี่ย แต่หลายๆคนก็คงรู้เลยว่าที่อีธานต่อแขนตัวเองได้ก็เพราะเขาเป็นโม แต่ถ้าพูดถึงยาในภาควิลเลจเนี่ยคือมันต่อแขนเสื้อของอีธานได้ด้วยครับ ต่อไปคือชื่อที่ สี่ ที่ผมเลือกมาเนี่ย เพราะผมมองว่ามันเท่ดีครับ แต่คงไม่ได้ใช้เพราะชื่อมันยาวไปหน่อย นั่นก็คือ Resident Evil Crucifixion นั่นเองครับ ซึ่งคำว่า Crucifixion เนี่ยแปลว่าการตรึงกางเขนครับผม โดยในบทความเขียนไว้ว่าในภาค Village เนี่ยก็มีการใช้ทีมลัทธิศาสนาซึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยมิแรนดา แน่นอนว่าในภาคต่อๆไปก็สามารถเอาประเด็นเนี้ยมาเล่นให้ลึกขึ้นไปได้อีกครับ โดยโรสที่เหมือนจะถูกปูมาให้เป็นตัวเอกของภาค เก้า บางทีเราอาจจะเห็นเธอแทรกซึมเข้าไปในลัทธิที่มีความเกี่ยวโยงกับของมิแรนดาอีกก็ได้ครับ แล้วก็ดูๆจากที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าภาค เจ็ด กับ Village เนี่ยชอบปู้ยี่ปู้ยำมือของอีธานเหลือเกิน การที่ชื่อภาคจะใช้ชื่อว่าการตรึงกางเขนเนี่ยก็ดูจะไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นั่นเองครับ ผมว่าทฤษฎีอันเนี้ยตั้งใจเขียนขึ้นมาเพื่อแซวเกมแน่ๆ ก็หวังว่าแคปคอมจะไม่เอามือของน้องโรสไปปู้ยี่ปู้ยำในภายภาคหน้านะครับ ต่อไปก็อันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมชอบคอนเซปต์การคิดของทฤษฎีนี้มากเลย โดยจะใช้ชื่อว่า Resident Evil หก โดยจะใช้คำว่า six ที่เป็น S I X เป็นตัวอักษรไม่ใช่ตัวเลข ก็ผมจะเรียกภาคในทฤษฎีว่า หก แล้วก็เรียกภาค หก ต้นฉบับว่า หก นะครับ โดยในบทความได้บอกไว้ว่า แน่นอนว่าแบบนี้คงคาดไม่ถึงแน่ๆ แต่ถ้าจะให้พูดอย่างจริงจังแล้ว Resident Evil หก ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่จะมีตัวละครหลัก หก คน ซึ่งจะดำเนินต่อจากเรื่องของอีธานวินเทอร์โดยตรง นอกจากนี้ Resident Evil หก ภาคต้นฉบับเนี่ยยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดตลอดกาลในซีรีส์ Resident Evil และอาจเป็นเกมภาคหลักที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์เกมนี้ มันน่าจะเป็นการดีที่จะเขียนประวัติศาสตร์นั้นขึ้นมาใหม่ด้วยสิ่งที่ดีกว่า ก็เหมือนบอกว่านี่คือภาค หก ฉบับใหม่ โดยการเล่นเรื่องตัวอักษรนั่นเองครับ six ที่แปลว่า หก และในคำว่า six ก็มีตัวอักษรที่เป็น ไอ เอ็กซ์ สำหรับเลขโรมันที่จะแปลว่า เก้า ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าแคปคอมทำแบบนี้จริงๆเนี่ยผมมีเหวอเลยนะพูดตรงๆ <laughs> แต่สมมุติว่าทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าใครจะเป็นตัวหลัก หก คนนั้นครับสำหรับผมแล้วก็น่าจะเป็นลีออน คริส เจค เชอร์รี่ โรส แล้วก็นาตาเลียจาก Revelation สอง ครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็น gen ใหม่กันแล้วทั้งนั้น ยังไงก็เป็นการคิดเล่นๆครับผม คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์กันได้นะฮะ แล้วนี่ก็เป็น ห้า ทฤษฎีชื่อภาคต่อของ Resident Evil นะครับ ก็โดยรวมมันก็เป็นทฤษฎีขำๆไม่ซีเรียส อ่านเอาเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะบางทีผมก็อยากเอาบทความสนุกๆแบบนี้มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ก็ถ้าสนใจอีก สี่ ทฤษฎีที่ผมไม่ได้เอามาเล่าเนี่ย ก็สามารถกดเข้าไปดูใน description และกดเข้าไปอ่านในเว็บต้นทางของ Inverse ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะรอแปลไทยจากผมก็ขอเวลาแปลสักครู่หนึ่งนะ ก็หวังว่าจะถูกใจวิดีโอกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ Subscribe หรือแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ มัสมาร์กจาก Channel Entertain Zone ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ